สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนแกนนำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแหน อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ได้จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อตระหนักปลุกจิตสำนึก ไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โดยกิจกรรมหลักที่ได้ดำเนินการได้แก่ 1. กิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. การจัดประกวดและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว 3. การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญ กีฬา ดนตรี กิจกรรมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแหนได้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งหมด 6 ห้องเรียน แต่ละห้องเรียนมีนักเรียนแกนนำอยู่ 4 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียนครับ
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายการเรียนได้แก่ 1. สอนการบ้านเพื่อน 2. รวบรวมสมุดการบ้านเพื่อนส่งคุณครู 3. ติดตามผลการเรียนเพื่อน จากคุณครูผู้สอน 4. จัดบอร์ดให้ความรู้ในห้องเรียน 5. แจ้งประชาสัมพันธ์การแข่งวิชาการ
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายการงาน ได้แก่ 1. ดูแลรักษาแบบบันทึกห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่าย 2. ดูแลความสะอาดห้องเรียนและอาคารเรียน 3. ดูแล ตรวจเช็คและบันทึกอุปกรณ์ภายในห้องเรียน
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายสารวัตรนักเรียนได้แก่ 1. มีการตรวจค้นกระเป๋าก่อนเข้าชั้นเรียน 2. สอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน 3. สอดส่องดูแลห้องเรียน ห้องน้ำ ไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุม 4. ป้องกันนักเรียนทะเลาะวิวาท 5. บันทึกข้อมูลการมาสายการขาดเรียน
บทบาทหน้าที่ของฝ่ายกิจกรรม ได้แก่ 1. จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดและอบายมุข 2. ช่วยเพื่อนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. ทีมงานแกนนำมีหน้าที่จัดกิจกรรมภายในและภายนอกห้องเรีย ยน ได้แก่ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมดนตรี และกิจกรรมกีฬาค่ะ
ห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งการเรียนรู้ภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ค่ะ
ทั้งนี้โรงเรียนบ้านหนองแหน อำเภอศรีนคร ยังมีการจัดตั้งชุมนุมและคลินิกเสมารักษ์เพื่อดำเนินงานดูแลและประสานงานความประพฤติของนักเรียน ป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในสถานศึกษาครับ
ผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 1. นักเรียนมีความรู้ เข้าใจในโทษและพิษภัยของยาเสพติด 2. นักเรียนรู้จักวิธีการหลีกเลี่ยง และปฏิเสธยาเสพติดและอบายมุข 3. นักเรียนได้ฝึกการเป็นผู้นำในการเป็นแกนนำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
สถานศึกษาสีขาวได้รับความร่วมมือมาจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคณะครูผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงาน เพื่อสร้างสถานศึกษาที่ดี ปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ